ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู ระบบแอร์นะครับ รอบเครื่องตกครับเวลาเปิดแอร์ อ่าเดี๋ยวผมขอ คุยกับลูกค้าหน่อยนะลูกค้ามาไกลเหมือนกันเนาะมาจากแถวไหนเนาะ
มหาชัย
มหาชัยสมุทรสาครนะครับก็ดูจากคลิป YouTube และ Facebook นะครับเพจ Facebook เดี๋ยว ก่อนซ่อมผมขอ test ระบบเก่าเขาก่อนนะครับ ก็คือรถคันนี้เป็นเชฟโรเลตมาวางเครื่องเป็นของอะไรนะของพี่ไปวางเครื่องใหม่เป็นของอะไร
เคยี่สิบสี่ฮอน ด้า
K K ไปวางของ ฮอนด้า เค ยี่สิบสี่ ก็ ปัญหาก็คือ เปิดแอร์แล้วรอบตกครับผมขอซูมซูมให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะเปิดแอร์ตัวนี้ใช่ไหมอ่าแล้วเดี๋ยวเราผมซูมก่อนอ่าลองเปิดแอร์ดูครับรอบเป็นไง อ่าลองปิดใหม่ อ่าเราเปิดดู สังเกตไหมครับเห็นรอบมันจะตกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอ รอบของลูกค้าเวลาเปิดมามันจะดึงมาถึงเลขศูนย์นะครับลงมาข้างล่าง เนี่ย เครื่องสั่นนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะแก้ไขนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินระบบวงจร เอ่อกล่องแอร์แล้วก็เดินระบบไฟใหม่ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบของลูกค้าจะสวยขึ้นไหม เห็นไหมรอบสั่นตกสวิงนะครับ เวลาเปิดทีกระชากทีต้องคอเหยียบคันเร่งช่วยนะครับ นะถ้าซูมเห็นจะเห็นชัดๆเลย ปัญหาลูกค้าก็ไปหลายที่แล้วครับ อ่ะโอเคปิดเลยครับลูกค้าเดี๋ยวเราเดินระบบไอ้วงจรใหม่ให้ ครับหลังจากที่เราติดเกาะกล่องไอ้ระบบแอร์แล้วก็เดินวงจรใหม่นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมา test ดูแอร์นะครับว่ารอบมันจะตกอีกไหมตอนนี้เปิดแอร์เดี๋ยวผมขอปิดปิดแอร์นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเปิดแอร์นะครับ รอบช่วยนะครับช่วยขึ้นมาหน่อย ก็มีดึงดึงลงบ้างก็อาจจะเป็นที่ชุดหน้าคาร์ดนะครับใช้มานานคอมลูกใหญ่ เปิดเบอร์สามนะครับไฟตก ชุดหน้าคาร์ดน่าจะเป็นทองแดงน่าจะเสื่อมนะฮะ อ่ะปิดแอร์นะครับ อ่าแล้วก็เปิดนะครับเห็นไหมครับเด้งขึ้นมาเลขหนึ่ง ก่อนหน้านี้ผมถ่ายคลิปก่อนที่จะติดตั้งมันจะไม่เด้งขึ้นถึงเลขหนึ่งครับมันจะดึงลง ถึงเออเราลงไปหาเลขศูนย์ครับก็ช่วยได้บ้างครับ ก็ลูกค้าบอกว่าก็ดีกว่าเดิมก็เดี๋ยวลองไปใช้งานดูก่อนที่เหลือผมจะให้ไปไล่เช็ค ระบบชุดท่อแวคคัมนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่อท่อปล่อยอากาศข้างนอกครับไม่ได้ดึงจากไอไอไอถังน้ำมันนะครับเพราะว่าถ้าดึงจากไทไอไอถังน้ำมันมันจะได้ รอบ ไอน้ำมันมาช่วยเลี้ยงอีกทีนะฮะ แล้วก็จะให้เช็คชุดหน้าคาร์ดอีกทีว่าหน้าคาร์ดมันสึกหรือยังเพราะว่าเปิดเบอร์สี่เบอร์สามมีไฟตก ก็ได้ระดับนี้เนาะลูกค้านะ
อืม
อ่า
โอเค
ลองเอาไปใช้ดูครับอ่าเพราะว่าเห็นไปไปหลายที่แล้วนี่ ไปสองสามที่แล้ว ลองมาจุดนี้ดูถ้าชอบก็ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะครับ ก็เคสนี้ก็มาไกลเหมือนกันเป็นรถ มาจาก
มาได้เลยครับไม่ผิดหวัง
อ่ามาจากสมุทรสาครนะตีรถมา
ไม่ดับแน่นอน
อ่า ก็ที่เหลือถ้าผมทำวงจรในรถให้แล้วก็อย่าลืมไปเช็คส่วนประกอบต่างๆของรถยนต์ด้วยไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วปล่อยให้เครื่องพังแอร์พังลูกปืนแตก ยังไงเครื่องก็ตกแน่นอนลูกปืนแตกอ่ะ ก็จบไปแค่นี้แล้วกันเนาะลูกค้าก็โอเคละ เดี๋ยววันหลังถ้ามีรถคันไหนมาทำถ้า เจอเคสอะไรเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ